ตอนนี้นะครับผมสามารถ evo ตัวของยูจิได้แล้ว เรามา evo ตัวยูจิกันดีกว่าครับ โดยยูจินะครับเป็นตัวละครที่เงื่อนไขนะครับค่อนข้าง หลายคนคงจะงงนะครับ พอเราเลือกมาเนี่ยทำไมยัง evo ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยจำเป็นต้องทำ quest ตามนี้นะครับ ก็คือ take down ครับ ก็คือการกำจัดศัตรูทั้งหมด 6,666 ตัว แล้วก็ฆ่าตัวของบอส Sukuna นะครับที่อยู่ในอีเวนต์นะครับทั้งหมด 10 ตัว แล้วเราจะไป evo กันเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยครับที่ผม evo ตัวยูจิเรียบร้อยครับ กลายเป็น Sukuna แล้ว เดี๋ยวเราจะเอา Sukuna ไปทดสอบเลยดีกว่าครับ ผมว่า Sukuna เนี่ย ถ้าเกิดเอาไปลงในอันเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะโหดขึ้นเยอะเลยนะ นี่ครับ ตอนนี้จากยูจิกลายเป็น Sukuna เรียบร้อยครับ
ร้าน EEEE STORE ตอนนี้นะครับมีบริการ map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ID ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map Anime Defender อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ
เดี๋ยวเราไป test skill กันในโหมดพารากอนแล้วกัน เพราะว่ามันให้เงินเยอะมากเลย ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ด่านแล้ว ผมจะมาโชว์ Sukuna เลยนะครับ เราก็กด yes ไปเริ่มครับ วาง Sukuna ได้เลย วงเนี่ยถือว่าใหญ่อยู่นะ โอ้ มีกรอบอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เรามาดูกันครับ skill แรกครับ King Curse ครับ ก่อนที่เราจะอัปเกรดเป็นอัปเกรด9นะครับ การโจมตีแบบตัดนะครับ จะทำให้ศัตรูนะครับได้รับ damage เลือดไหลแรงขึ้น 20%ครับ วางไปเลยครับโจโซครับ combo ของเราเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวไปเล่นคู่กับสายเลือดไหลนะ ตัวของ Sukuna เนี่ย วางตรงเงินหน่อยแล้วกันว่าเดี๋ยวเราจะอัปเกรด Sukuna กันยาวๆนะครับเมื่อเห็นการโจมตีครับ ก็จะเป็นการฟันนะครับ ตอนนี้ยังเป็นการฟันอย่างเดียวเลยโดดเข้าไปครับ แล้วก็ฟันข้างหลัง หลายฮิตอยู่นะเนี่ยสำหรับการโจมตีแรกนะครับตัวเงินไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเงินไม่พอจะโชว์นะครับ เอาเล่นคู่กับโจโซนะครับ ค่อนข้างดีเลย ไม่บอกเลยนะครับ Sukuna เนี่ยจะวางได้ทั้งหมด 3 ตัวนะ จากยูจิที่วางได้ 5 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็จะวางได้แค่ 3 ตัวนั่นเอง แต่ว่าแสดงว่ามันต้องเก่งขึ้นมากๆ อุ้ย อัปเกรด 3 เป็น Full AOE แล้วคุณผู้ชมครับ คุณดูเลยครับ อัปเกรด 3 กลายเป็น Full AOE แล้วครับ โอเคครับ ดูยากมากเลยถือว่าเป็น Full AOE ที่เร็วมากครับ ก่อนนี้เนี่ยเรามีโทจิที่เป็น Full AOE เร็วๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเร็วกว่าอีกครับ นี่ก็จะฟันรัวๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็หลายฮิตมากๆครับ แถมยังทำสถานะเลือดไหลนะผมดู อยู่ในฐานะ curse นะครับ ตีบอสแรงขึ้น 5%ครับท่าของ Sukuna ผมจะลองขายตัวของโจโซทิ้งแล้ว เราจะมา test กันครับ ไม่ได้ทำสถานะเลือดไหลนะครับ แต่ว่าจะทำสถานะเป็นบาดตรงนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นสถานะที่ทำให้ศัตรูนะครับ ติดบาดแผลนะครับ ตรงนี้ และโดนเลือดไหลแรงขึ้นครับ จากโจโซ ก็ถ้าไปเล่นรวมเขาก็ไปเล่นกับพวกของตัวสายเลือดไหลทั้งหลายนะครับอัปเกรดต่อมาครับเป็นลายนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีแบบไหนเรามาดูกัน ก็ยังเป็นการฟันอยู่ครับเหมือนเดิมเลยเอาต่อไปครับอัปเกรด8เดี๋ยวเรามี skill นะครับ มาแล้ว ก็คือ Sinister นะครับตรงนี้ Sinister of Sinister Sanctum นะครับ ได้ ability ครับในการกดกลางอาณาเขตนั่นเองบวก 1%ครับสำหรับการฆ่าครับในช่วงเวลาอาณาเขตนะครับ และฆ่าถึง 30 ตัวก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ damage เลยนั่นเองเราอัปเกรดเป็นท่าสุดท้ายครับ จะเป็นฟูกะนะครับ เป็นการยิงไฟแล้ว ติดเผาไหม เรามาดูกัน มันมีโล่อะสิ ผมต้องเคลียร์โล่ก่อน โอเค ได้อยู่ ลองดูครับ มันติดเผาไหม มันตายเลยดิ ครับ ลองตีบอสดู จะติดเผาไหม ไม่ติดเผานะครับ ติดเป็นฐานะให้เลือดไหลแรงขึ้นเหมือนเดิม เรากดกลางอาณาเขตกันเลยครับ โอ้โห เหมือนว่าจะเป็นการเทแบบกดแล้วโจมตีศัตรูเลยนะครับ อันนี้ก็ข้างหลังหลุดมาแล้ว ค่ามาที่ 2,000 นะครับสำหรับตัวของ sukuna โอ้แต่ cooldown เนี่ยผมว่านานนะเนี่ย เป็น100วิเลยครับ180วิ passive สุดท้ายนะครับ ก็คือได้ Divine Flame ครับ ก็คือภูกานั่นเอง จะไม่โดน stun นะครับ แล้วก็ผมได้รับธาตุเพิ่มนะครับ ก็คือธาตุไฟนั่นเอง ก็คือจะไม่โดน snare และบวก damage อีก 40% นะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงนะ อันนี้คือผมมี buff แค่ ในส่วนของ Marksman ครับ ก็ damage 25,000 เลย ก็ข้างหลังน่าจะหลุดแล้ว ก่อนที่เราจะเอาไป test ในบอสอีเวนต์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า sukuna มีอะไรบ้างนะครับ ตัว sukuna ตัวนี้เนี่ยผมเอามานะครับ มันเป็น stat Z บวกนะครับ ทั้ง 3 ช่องเลย ก็จะมี damage ตามในคลิปที่ได้เห็นไปเลยครับ ประมาณ 25,000 นะครับ buff เป็น Marksman นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มี cosmetic ให้เราใส่ด้วยครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เราจะได้ cosmetic มาเป็นอย่างนี้เลย ถือว่าเท่ไหม เท่แหละมั้ง แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ค่อยใส่อยู่แล้วไง มันกระตุกนะครับ ปิดไป ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในบอสอีเวนต์นะครับ ผมขอสรุปเลยนะครับ เผื่อใครเนี่ยจะไม่ได้ดูตรงอันนั้นต่อนะครับ ว่ามันเอาไป test แล้วเป็นไงเนี่ย เอาเป็นว่าตัวละคร sukuna เนี่ยผมมองว่ามัน ไม่เก่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว DPS damage แต่ว่าดูจากการเรียง skill อะไรอย่างนี้มาแล้วเนี่ย มัน ทรงมันน่าจะกลายเป็น support ในภายหลังเลยนะครับ เพราะว่าเป็น support สำหรับสายติดเลือดไหลนะครับ ที่ทำ damage ได้แล้วก็มี skill กดนะครับที่เอาไว้ตัดศัตรูได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าจากที่ test เนี่ยในบอสอันนั้นเนี่ยครับคุณจะเห็นได้ว่า damage เนี่ยมันไม่ค่อยได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ ไม่พอที่จะตัดตัวของบอสที่เป็นตัวใหญ่ได้เลยนะครับ ก็ คงจะต้องรอดูนะครับว่าจะมีการปรับไหมเพราะว่าเรนโงคุที่มาตอนแรกเนี่ยก็โดนด่าว่ากากเลยนะครับก็มีการ buff เรื่อง damage buff อะไรอย่างนี้มานะครับเรามารอดูกันครับว่า sukuna ตัวนี้ครับจะมีการ buff ขึ้นมาหรือเปล่าครับเพราะว่าด้วย skill ตอนนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่า EVO ไว้ก็เท่ดีเหมือนกันครับตัว sukuna เดี๋ยวผมก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อยครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณ EVO sukuna อันนี้ไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำตัว วิธีฟาร์มแบบยูจิอันเมื่อกี้ที่ผมลงคลิปไปได้นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะ EVO ดีไหมแต่เดี๋ยวก็คงมีวิธีใหม่ๆมาครับเดี๋ยวผมก็น่าจะทำเป็นวิธีใหม่ๆมาเพิ่มให้ด้วยสำหรับการรีวิว sukuna นะครับผมก็คงให้คะแนนมันอยู่ที่ประมาณเกรด A นะครับแบบไม่ได้เก่งมากนะครับเพราะว่า รวมๆเนี่ยมันนั่นแหละ ดูเฉยๆนะครับสำหรับในสายตาผม ก็คงมีประมาณนี้ครับมันจะกลายเป็นเหมือนใน Anime Adventure เลยครับที่หลังๆเนี่ย sukuna ก็กลายเป็น support อะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับดูเหมือนว่าน่าจะยังคงคอนเซปต์อยู่นะครับก็เราดูครับว่าจะปรับอะไรไหมเพราะตอนนี้เนี่ยผมมองว่าไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ sukuna เดี๋ยวเราเอาตัว sukuna ไป test ในอีเวนต์ใหม่กันดีกว่าครับเป็นบอสอีเวนต์รัดอันนี้ว่ามันจะมีประสิทธิภาพเท่ากับยูจิไหมถ้าเกิดว่า EVO มาแล้วเนี่ยมันลงอันนี้ยากกว่าตอนมียูจินะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับไปครับเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่าครับในคลิปก่อนนั้นเนี่ยผมได้ลงวิธีการสู้กับตัวบอสอันนี้ไปแล้วครับว่ามันจะวิ่งหนีครับเราต้องทำยังไง ก็ที่เราเล่นมาตอนนี้ก็มันดูไม่ได้ยากมากนะครับก็ดูปกติครับต้องรอดูครับผมว่าน่าจะดูได้ชัดตอน wave สุดท้ายที่เป็นบอสครับว่ามันเคลียร์ทันไหม ผมว่า ulti ตัว sukuna กลางอาณาเขตเนี่ยค่อนข้าง แรงนะแบบแรงมากๆเลยแล้วว่ามันต้องเอาไว้เก็บคิวก่อนนะสิเพราะงั้นถ้าเกิดผมอัพตัว sukuna เต็มเนี่ยผมจะเป็นต้อง กด skill ใส่มอนสัก wave กองหนึ่งก่อนไหมเพื่อเอา skill มันผมได้เก็บ ulti อันนี้ไว้กดโกโจนะครับ ulti โกโจไว้กด sukuna นะครับ โอเคตอนนี้เริ่มงงแล้วเรียกบอสเรียก sukuna ผมเรียกบอสว่าบอสแล้วกันตัวที่ผมใช้อยู่ก็ sukuna นะโอเคผมเรียกอย่างนี้ ก็อัพโกโจนะครับเหมือนเดิมเลยตามคลิปที่ผ่านมาคือถ้าดูจากการอ่าน skill แล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องอัพตัว โจโซก่อนนะเพราะว่ามันเสริม damage ให้กับสาย bleed นะมัน full AOE ง่ายมากนะ sukuna เนี่ยมันใช้แค่ขั้น3เองก็เป็น full AOE แล้ว ผมว่าอันนี้มันคือแบบเวอร์มากเลยแถม damage โอเคนะ 6,000 เนี่ย ไม่ได้แย่นะครับ ก็ตอนนี้รอตัว เดี๋ยวเรารอตัวบอสกลับมาเดินนะครับไม่ใช่โอเคแล้วกด ulti อีกรอบหนึ่ง เป็นกลางอาณาเขตโกโจ Infinite Void นะครับกดไปปึ๊บ เราจะอัพอะไรต่อดี เรามุ่ง sukuna ดีกว่า ผมเอา sukuna มาเก็บอันนี้ด้วย แต่ damage ก็ขึ้นมานะ แล้วก็กัน stun ด้วยถ้าเกิดว่าได้ธาตุ element ไฟอันนี้มาแล้ว โอเคเอา skill 4ออก แต่ผมมองว่าอัพคุ้มจริงๆน่าจะเป็นโกโจนะ sukuna ผมน่าจะอัพแค่ตัวเดียวแหละแล้วก็อัพเป็นตัวอื่นให้เป็นธาตุ full AOE อย่างนี้นะครับเอาไว้เยอะๆ เคลียร์มอนไว้น่าจะโอเคกว่า ผมจะอัพตัวโกโจ full AOE ไว้นะครับเพราะว่ามัน เคลียร์มอนได้ค่อนข้างดีเลย ลองทดสอบดูก่อนนะครับตานี้เป็นตา test ไปเลย ผมว่า damage ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะตอนนี้เนี่ย sukuna โอเคตอนนี้ก็หมดอันนี้แล้วกลางอาณาเขตทับมันเลย แล้วผมจะดูผิดนะมันหยุดไหมเนี่ย ไม่หยุดนะผมดูผิดโอเคสวยอีกรอบนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร wave นี้มันไหวอยู่ ไหนลองกด sukuna เสริมเข้าไปครับ ลดไม่เยอะเท่าไหร่นะผมว่า โดนสาบอีก damage ลดลงอีก ค่อนข้างใช้ยากนะ ไอ้สูตรที่ผมสอนมาเมื่อกี้เอามาใช้ตรงนี้คือมึนตึบครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาโอเคครับ ลอยหลุดไปแล้ว เฮ้ยมีเบจิต้านี่หว่าหลุดได้ไงวะ โอเคครับไม่ทันครับคิดไม่ทันครับมีเบจิต้าวางก็ผ่านแล้ว